เออ พี่เบิร์ต คือกางเกงพี่เบิร์ตเนี่ยนะครับถ้า พี่เบิร์ตมันหลวมมากพี่เบิร์ตก็ใส่เข็มขัดแน่น
ยังไม่ได้เจาะรู
ๆอ๋อยังไม่ได้เจาะรู เพราะงั้นเดี๋ยวให้จูใจเขาเจาะแล้วก็จูนให้ใหม่
จอกเมื่อเช้าแล้ว
<laughs>
อะไร
กางเกงใส่แล้วมันคอยจะรุด
เข็มขัดมึงพอเปล่า ฮะ
พอแต่ยังไม่ได้เจาะรู
ถ้าไม่พอกูมีเชือก
เชื่อป่ะ
เชือกกุ้งเชือกอะไร
เอ้า
กับพังสิ
ก็เอาแค่ไหนแล้ว
พันตั้งแต่นี่มา
เอาตั้งแต่นี่เลยปะล่ะ
ยันตรงนี้นี่
เอาเหรอ
ทำสวยๆหน่อย
ไม่สวยหรอกเมียไม่มี
เออหาคนมาเลี้ยงให้ออมด้วยนะปิดเทอมเนี่ย
ได้เลยไม่ต้องกลัว แต่หาเขาอ้างได้เลยท่านเงี้ย
ไม่ให้กูหามั่งวะ
กล้าหน่อยอะหมู
ยุ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรโทรหาตาหนู ให้เขาตั้งยุ้ยเลี้ยงลูกงานไป เรียบร้อย เขาอ้างมีแล้วตอนนี้ แจ่ม
โอ้ยเอ้ย
ปิดวันไหนปิดวันไหนปิดพรุ่งนี้เลยเปล่า
ปิดวันที่5 ตุลา
แล้วก็ปิดพรุ่งนี้เลยโทรให้พรุ่งนี้เลย
ดีจัง
ไม่ให้เมียเบิร์ดเลี้ยง อยู่กับไอออมให้ออมลื้อของเข้าไปเต็มห้องเลย จริงๆไม่ทันไอออมจริงๆ